ของกะลาลุงปลื้มดังที่สุดทั่วโลกไปทั่วโลกเลยกะลานะคะเขาเอามาทำจอนซ่อมอาจารย์เอามายีผมได้ทำให้ลุงปลื้มมีคนรู้จักเพิ่มจากที่มันหายไปแล้วนี้คือดังไปทั่วโลกอีกแล้วค่ะ
ครับ อยากจะเรียนถามท่านอาจารย์สมพรนะครับว่าเป็นอย่างไรมายังไงอาจารย์จึงสามารถที่จะนำเอาภูมิปัญญาท้องถิ่นเข้ามาประยุกต์ใช้ในการสร้างงานเสริมสวยจนเป็นที่รู้จักในระดับโลกนะครับอยากให้อาจารย์เล่าถึงที่ไปที่มาในเรื่องนี้ครับ
ก็สวัสดีค่ะอาจารย์สมพรพรหมจาดลเป็นเจ้าของโรงเรียนเสริมสวยนะคะคือจากเด็กคนหนึ่งนะคะคืออาจารย์เติบโตจากช่องพ่อช่องแม่ก็เห็นสุ่มกระด้งเปรี้ยวอย่างเงี้ยค่ะคือมันอยู่ทุ่งนาแล้วก็คือวันหนึ่งเรามีโอกาสที่เติบโตในวงการเสริมสวยก็คือได้เห็นอุปกรณ์อย่างเงี้ยนะคะว่ามันมีช่องมีรูและอาจารย์ก็เอามาทำผมแล้วก็คือคิดวันหนึ่งว่าเอ๊ะเราอยากเอาของแบบเนี้ยทำให้ชาวโลกได้เห็นว่า ภูมิปัญญาของคนไทยเราของพ่อแม่เราที่สร้างบ้านสร้างเมืองได้มาได้เอามาทำผมยกย่องได้ขึ้นบนศีรษะได้ชาวโลกได้เห็นว่าการตอบรับแบบนี้นะคะคือไม่มีใครสามารถทำได้เหมือนอาจารย์และความคิดของอาจารย์คิดว่าสิ่งใกล้ตัวเรานะคะก็คือเอามาทำให้คนเห็นว่าคนไทยเราก็สามารถเก่งช่างผมเพราะเราเก่งเรื่องผมเราก็เอาอย่างเงี้ยเอามาผสมผสานกับอ่าเส้นผมเหมือนอุปกรณ์ ทำนาเครื่องจักสานจับปลาอย่างเงี้ยนะคะคือเพราะมันมีช่องมีรูแล้วก็เราสามารถมาทำไฮไลท์กับเส้นผมได้ค่ะ
ครับตอนแรกๆนะได้รับการตอบรับดีไหมครับหรือว่ายังไงครับ
คือแรกๆคืออาจารย์ทำไปนะคะคือ ครั้งแรกก็คือมีการตอบรับเพราะมันเป็นการแปลกใหม่เพราะมันเป็นหนึ่งเดียวในโลกที่เอาอุปกรณ์พื้นบ้านมาทำผมนะคะ
อาจารย์ได้ ทำคลิปแล้วก็ได้มีการเผยแพร่รวมถึงสื่อต่างประเทศได้สัมภาษณ์ด้วยตรงนี้เป็นอย่างไรครับ
อาจารย์มีความภูมิใจมากค่ะที่สื่อต่างประเทศทีวีหลายช่องนะคะที่เอาไปเผยแพร่ว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอาจารย์คิดว่าอุปกรณ์อย่างเงี้ยนะคะคืออาจารย์มาทำแล้วสามารถยกย่องให้คนไทยเรา บรรพบุรุษของคนไทยเราปู่ย่าตายายเราที่สร้างบ้านสร้างเมืองแล้วก็คือสำคัญที่สุดก็คือต่างประเทศเขาคือว่าลดภาวะโลกร้อนด้วยแล้วก็คือเป็นไวรัลหลายๆคลิปที่อาจารย์ลงโซเชียลคลิปหนึ่งสื่อต่างๆสิบสองล้านแล้วก็คือหลายช่องทางแพลตฟอร์มต่างๆแล้วก็คือตีแผ่ไปถึงว่านักข่าวก็คือมาตามติดชีวิตอาจารย์สมพรด้วยอุปกรณ์สร้างบ้านและหมู่สิบสามชัยมนชัยบุรีก็คนอายุแปดสิบปีเก้าสิบปีนั่งนั่งจากสารจากกินยาไขมันยาความดันเครียดเป็นโรคซึมเศร้าก็ก็จับกลุ่มหมู่สิบสามตำบลชัยบุรี อำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงบ้านเกิดอาจารย์เอง เขาก็นั่งจับกลุ่มก็มีความสุข แล้วก็คือจากที่ว่านั่งอยู่เครียดเครียดก็เอากระด้งใบตองใบลานไม้ไผ่เนี่ยมาจักสานสามารถทำรายได้ได้นะคะ แล้วก็คือสามารถเผยแพร่ให้ชาวโลกได้เห็นด้วย อาจารย์ภูมิใจมากที่สุด นั่นได้เผยแพร่ไว้ความเป็นตัวของตัวอาจารย์เองมากที่สุด ใครจะด่าใครจะว่าอาจารย์ไม่สนใจ แต่อาจารย์มีความรู้กับเรื่องผมที่เอามาทำได้หนึ่งเดียวในโลก อาจารย์กล้าพูดได้หนึ่งเดียวในโลกไม่ใครกล้าทำ ทุกๆทุกครั้งที่คานาทำอะไรอาจารย์คิดว่าสิ่งที่เราทำถูกต้อง ถึงใครไม่ถูกใจใครก็ตาม แต่เราทำสิ่งที่ถูกต้อง เพราะเราเติบโตจากท้องพ่อท้องแม่เรา แล้ววันนั้นที่อาจารย์เอาเครื่องจักสานนะคะทำและได้ออกทีวี คุณยายคุณป้าคุณตานั่งจับกลุ่มกันไป เขามีรายได้ เขามีความสุข นั่นคือคนเหล่านี้คือเปรียบเสมือนพ่อแม่ของเรา สิ่งสำคัญที่สุด อ่า คนตำบลปรางบูนะคะ เขา อ่า บอกว่าขอบคุณอาจารย์สมพรมากค่ะ แล้วว่าขอบคุณทำไมคะ เขาบอกว่าฝรั่งมาภูเก็ต เมื่อก่อนจะซื้อ อ่า สร้อยคออะไรฝาก เดี๋ยวนี้เขาซื้อกระด้งจิ๋ว สุ่มเปรี้ยวกะลา ก็มา adapt มาเป็นเครื่อง อ่า อันเล็กๆ แล้วก็ติดตามปาไปฝากทั่วประเทศ ทั่วโลก เขาบอกว่าเนี่ยคือของอาจารย์สมพรที่ทำไม่เหมือนใคร นั่นแหละคือภูมิใจมากที่สุด ยิ่งกว่าดังอีกค่ะ
ครับตอนนี้ ภาชนะเด่นๆพื้นบ้านที่อาจารย์เอามาประยุกต์ใช้ในงานเสริมสวยมีอะไรบ้างครับ
หนึ่งก็คือ คนพัทลุงเราเขาเรียกว่าเจ้ยนะคะ เจ้ยก็คือสามารถร่อนข้าวได้ สองก็คือสุ่มไว้หาปลา และต่อไปคือซ่อน ซ่อนคือไว้ดักกุ้งดัก อ่า ลูกปลาตัวเล็กๆนะคะ แล้วสองต่อไปก็คือเป็นจะเป็นยอที่ดังที่สุดของพัทลุงเป็นยอ ยอยักษ์นะคะ เป็น Amazing มาก และต่อไปก็คือจะเป็นข้ามดักปลา แล้วก็คือชะลอม แล้วก็คือ อ่า เป็นที่เฉวียนหม้อเยอะมากนะคะ ให้การตอบรับ แม้กระทั่งช้อนส้อมนะคะ ของกะลาลุงปลื้มดังที่สุดทั่วโลก ไปทั่วโลกเลยกะลานะคะ เขาเอามาทำช้อนส้อม อาจารย์เอามายีผมได้ ทำให้ลุงปลื้มมีคนรู้จักเพิ่มจากที่มันหายไป แล้วตอนนี้คือดังไปทั่วโลกอีกแล้วค่ะ
ครับที่ผู้มาใช้บริการโดยใช้ภาชนะเหล่านี้เขาประทับใจอะไรครับ
คืออย่างแรกคือทำให้ทุกคน ตื่นเต้นค่ะ ตื่นเต้นว่า มันใช้ได้จริงไหม พอมันใช้ได้จริงที่สำคัญที่สุดนะคะ หนึ่ง เคมีไม่ตกค้างด้วยค่ะ ไม่เกิดสารก่อมะเร็ง ถ้าเราใช้ฟอยล์ทั่วไปนะคะ มันถึงหนังศีรษะ แต่กระด้งนะคะ มันจะมีช่องไปดูแล้วมันคือจะไม่ถึงเคมีจะไม่ถึงหนังศีรษะ และไม่เกิดภูมิแพ้ และไม่เกิดสารมะเร็งด้วย และไม่เกิดภาวะโลกร้อนด้วย เพราะถ้าโฟมหรืออะไรก็ตาม สิบ ปีฝ่าสลาย แต่ตรงนี้มันสามารถสลายของมันเอง แล้วก็คือลดภาวะโลกร้อนด้วย เหตุผลที่อาจารย์ต้องมาแบบนี้นะคะ คือเนี่ยคือจุดกำเนิดของอาจารย์สมพรเลย ก็คือต้นไม้ กระด้งก็มาจากไม้ไผ่ จริงไหมคะ แล้วก็คือมาจากธรรมชาติ ถ้าเราทุกคนช่วยกันทำแบบนี้ธรรมชาติ เราก็ไม่ต้องอากาศร้อนนะคะ ไม่ต้องเกิดภาวะโลกร้อน ปัจจุบันนี้สิ่งสำคัญที่สุด ช่วยช่วยกันสร้างประเทศชาติ สร้างบ้านสร้างเมืองของเรา มีสิ่งดีๆอยู่ใกล้ตัว อาจารย์เชื่อได้นะคะ ทุกคนมีของดีอยู่ใกล้ตัว แต่ไม่กล้าออกมาใช้ เพราะว่าอะไร กลัวคนด่า อาจารย์บอกว่าอาจารย์ทำคลิปหนึ่งคนดู สิบสอง ล้าน คนแชร์ เจ็ดพัน กว่า คนคอมเมนต์นะคะ ด่าอาจารย์ประมาณสัก ห้าพัน อาจารย์ไม่ขอตอบ เพราะอาจารย์ถือว่าตัวอาจารย์มีความรู้แค่นี้กับเรื่องผม เราก็เอาตรงนี้สุดท้ายเราก็เป็นคนที่สามารถนั่งในใจเขาได้ ทุกๆคลิปอาจารย์ขอบคุณมากค่ะ ที่ความเป็นตัวของอาจารย์ เพราะเด็กคนหนึ่งที่เติบโตจากท้องนาท้องไร่ เอาอุปกรณ์แบบนี้มาทำผม และสำเราได้เป็นเจ้าของโรงเรียนด้วย เมื่อเราเป็นเจ้าของโรงเรียนอาจารย์คิดเสมอว่าวันหนึ่งเราต้องเอาอุปกรณ์พื้นบ้านอย่างเงี้ยทำผมให้ชาวโลกได้เห็น เพราะเราใกล้ตัวเรามากที่สุดนะคะ อาจารย์ภูมิใจมากค่ะ ในความเป็นลูกชาวนาที่ได้ถ่ายทอดเอาภูมิปัญญาของเราให้ชาวโลกรับรู้ ตีแผ่ให้สังคมได้รู้ว่าคนไทยเราก็เก่งนะคะ คืออย่างน้อยๆคืออาจารย์คิดว่า ไม่รู้นะคะ อาจารย์ไม่ได้จบสูง แต่อาจารย์คิดว่าพ่อแม่เรานะคะ ที่เลี้ยงเรามาจาก จากท้องนาท้องไร่ แต่ถ้าคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่า คนในชัยบุรีคนในประเทศไทย ใครๆบอกว่าชาวนาเป็นกระดูก ของชาติ แต่อาจารย์คิดว่าวันนี้ชาวนาเรา ขึ้นยกศีรษะสูงสุดให้เราเห็นว่าเนี่ยคือซอฟต์พาวเวอร์จริงๆค่ะ
ครับ อะไรที่คิดว่าชาวต่างชาติประทับใจในวิธีการที่อาจารย์นำเข้ามาประยุกต์ใช้ครับ
ความแตกต่างค่ะ และก็คือลดภาวะโลกร้อนด้วย ที่สำคัญก็เป็นอุปกรณ์ที่ไม่เหมือนใครในโลกเลย เพราะส่วนมากเราจะเห็นว่าอุปกรณ์ที่ออกมาคือมันออกมาจากเครื่อง อ่า อาจจะทั่วทั่วไปคือเหมือนเครื่อง อ่า คอมพิวเตอร์อะไรอย่างเงี้ย แต่นี่มันออกมาจาก ปู่ย่าตายายเรามันแตกต่าง แต่ถ้าเราออกมาจากตรงนั้นจะไม่มีความแตกต่าง เราก็ไม่สามารถที่จะขายตัวมันเองได้ แต่ทุกวันนี้เราไม่ต้องทำอะไรเลย เพราะความแตกต่างตรงนี้ และมันใช้ได้จริงด้วยนะคะ
เอ่อในส่วนของภูมิปัญญาส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนส่วนหนึ่งจะมองว่าโบราณใช่ไหมครับหรือว่าล้าหลังอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าในกรณีของอาจารย์เนี่ยได้พิสูจน์อย่างหนึ่งว่าจริงๆแล้วมันมันไม่ใช่อย่างนั้นอาจารย์อยากจะฝากถึงเอ่อคนไทยหรือว่าเอ่อชาวบ้านในพื้นที่อื่นๆยังไงบ้างครับที่ยังมีความคิดเหล่าเหล่านี้หรือว่าแบบนี้อยู่ครับ
ที่มีความคิดว่าอุปกรณ์อย่างนี้ล้าหลังใช่ไหมคะ ข้อจริงๆแล้ว อาจารย์คิดว่าความคิดคน ไม่ผิดหรอกค่ะ ถ้าเราคิดว่าล้าหลัง คำว่าล้าหลังใครใครใครขีดเส้นให้เราคะ ใครบอกว่าคืออ่าอุปกรณ์พื้นบ้านหลังนี้ล้าหลัง ถ้ามาถ้าอาจารย์เราคิดว่าอุปกรณ์อย่างนี้ล้าหลังทำไมเราทำผมมาเท่าไหร่คนดูเราแค่หลักพัน แต่ทำไมเราทำอุปกรณ์อย่างเงี้ยคิดว่าล้าหลังคนดูเรา สิบสอง ล้านทำให้ตีแผ่ชาวโลกได้เห็นโซเชียลตีแผ่สรุปว่าอาจารย์ว่าไม่มีอะไรหน้าก่อนหน้าหลังอยู่ที่อะไรครับ mindset และมันสมองเราที่เราคิดที่กล้าทำกล้าลงมือทำและกล้าคือจะตอบรับยังไง อาจารย์คิดว่ามันไม่ผิดคำว่าล้าหลัง อาจารย์ขีดเส้นใต้ไว้ตลอดว่าไม่มีคำว่าล้าหลัง ถ้าคุณเอาสิ่งเหล่านี้มาเลยขึ้นปันไปนะคะ มันไม่มีคำว่าล้าหลัง นั่นสรุปว่าเราวันนี้คำว่าล้าหลังสำหรับอาจารย์ อาจารย์ไม่คิดว่าล้าหลัง อาจารย์ดีใจมากที่สุด ที่ดีใจมากที่สุด มันสามารถทำได้จริง แล้วก็มันดังว้าวเลย ฝรั่งทึ่งนะคะ ฝรั่งยังทึ่งบอกว่าบางรายการต้อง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 สัมภาษณ์ เพราะว่าคือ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 ไม่เคยเห็นใครในโลกเลยที่เอากระด้งเงี้ยดึงมาพับแล้วเป็นเส้นเป็นเส้นเป็นเส้นมาหมี่แล้วมันทำผมได้จริง ๆ เลย และสามารถจับต้องได้นะคะ
กับประโยชน์ประโยชน์อยากให้อาจารย์ย้ำถึงประโยชน์ของการที่นำเอาวัสดุเหล่านี้มาใช้ในการทำเสริมสวยประโยชน์ที่เห็นชัดที่สุดคืออะไรครับ
ประโยชน์ที่เห็นชัดมากที่สุดหนึ่งนะคะ มันช่วยส่งเสริมภูมิปัญญาของไทยเรา ประโยชน์ที่หนึ่งกับที่หนึ่งสองอย่างอาจารย์ให้ที่หนึ่งคือมันสามารถหาได้อยู่ใกล้ตัวเรา เราไม่ต้องซื้อ และอีกอย่างหนึ่งมันไม่ก็มันไม่ไม่สามารถที่จะใช้เวลาของมันอ่าที่สิบปียี่สิบปี อาจารย์คิดว่าประโยชน์ตรงนี้คือพอทำเสร็จมันก็ใช้ได้อีกทำเสร็จล้างมันใช้ได้อีก แต่อย่างอื่นทำเสร็จก็ต้องทิ้ง เมื่อทิ้งปั๊บอ่าน้ำท่วม ลดภาวะโลกร้อน แต่ตรงนี้ล้างเสร็จตั้งตั้งได้ และอีกอย่างหนึ่งกลับไปสู่ธรรมชาติด้วยค่ะ มันสลายของมันเองด้วยนะคะ
อยากจะถามอาจารย์อีกนิดหนึ่งก็คือว่าตอนนี้รัฐบาลหรือว่าภาคส่วนต่างๆจะพูดถึงเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์แต่ว่าซอฟต์พาวเวอร์จริงๆที่เราพูดถึงกันมีไม่กี่อย่างพวกอาหารเรื่องของมวยไทยเรื่องของลำไทยใช่ไหมครับทีนี้ตอนนี้อาจารย์กำลังทำสิ่งที่เรียกว่าซอฟต์พาวเวอร์ที่เป็นของที่คนอื่นมองข้ามก็คือภูมิปัญญาท้องถิ่นตรงนี้อาจารย์มองว่าท้องถิ่นต่างๆควรจะนำเอากรณีความสำเร็จของอาจารย์เนี่ยมาประยุกต์ใช้ในพื้นที่อื่นๆอย่างไรบ้าง
อาจารย์คิดว่าตรงนี้นะคะคือจริงๆแล้วซอฟต์พาวเวอร์ตรงนี้นะคะอาจารย์คิดว่ามันมีอยู่ทุกทุกภาคนะคะทุกภาคทุกจังหวัดทุกตำบลทุกอำเภอมีของดีอย่างเงี้ยคือแค่ว่าเรามารณรงค์กันว่าให้ใช้อุปกรณ์แบบนี้แล้วก็คือเป็นซอฟต์พาวเวอร์แล้วก็คือหนึ่งกระตุ้นด้วยค่ะกระตุ้นเศรษฐกิจในหมู่บ้านก็คนในหมู่บ้านถ้าทำเครื่องจักสานขายได้แล้วก็คือเอามาทำผมได้แล้วก็ตรงเนี้ยเป็นเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของบรรพบุรุษของเราเลยนะคะ
ครับสุดท้ายนี้อยากฝากอะไรถึงคนไทยนะครับในการที่จะร่วมกันในการที่จะสร้าง หรือว่าเอาภูมิปัญญา มาใช้เพื่อให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์แล้วก็ภูมิปัญญาในการที่จะนำมาสร้างรายได้ให้กับชุมชน ในเรื่องนี้อย่างไรบ้าง
อันนี้ก็คือ ในฐานะเป็นคนเล็กๆคนหนึ่งนะคะ ที่มีความรู้ในโรงเรียนเสริมสวยนะคะ อาจารย์ฝากว่า ทุกหมู่บ้าน ทุกตำบล ทุกจังหวัด ทุกภาคมีความแตกต่างกันไป แล้วก็มีอุปกรณ์ที่แตกต่างกันไป แต่ละภาคเราช่วยกันสิคะ ในชุมชนของเรา เรามองไปข้างหลังค่ะ พ่อแม่เราปู่ย่าตายายเราในแต่ละภาค เคยทำนาอะไร เคยทำอะไรหมู่บ้าน เรามาช่วยกันตำ แล้วก็คือดันค่ะ อาจารย์สมพรยินดีนะคะ ยินดีสนับสนุนตรงเนี้ย ติดต่ออาจารย์สมพรเลยว่ามีเครื่องจักสานอย่างเงี้ยส่งมา และอาจารย์สามารถทำผมให้ดูว่า แล้วก็คือส่งกลับไปภูมิปัญญาภาคโน้นภาคนี้ อาจารย์เชื่อได้ว่าแต่ละภาคมีของดี แต่ละจังหวัดมีของดี แต่ไม่ใครกล้าทำ เนี่ยอาจารย์ว่าช่วยกันสิคะ ช่วยกันละนิด และก็คือเศรษฐกิจจากรากหญ้า สู่ ด้านบนจากต้นไม้เล็กๆ เป็นต้นโต เราก็ช่วยจากตรงนี้จากเล็กๆตรงนี้เราช่วย ถ้าเราคิดว่าเราไม่ช่วยกันประเทศชาติเราอยู่ยากค่ะ ข้อคือควรคิดว่า ในหมู่บ้านของเรานะคะ เราก็คือมี สิ่งที่ดีๆอยู่แล้วในชุมชนของปู่ย่าตายายมีความแตกต่างเลยนะคะ เรามาช่วยกันสิคะ มาช่วยสร้างประเทศชาติด้วยกัน มันยากนะคะ มันยาก มันยากมาก พูดให้แต่มันทำยาก ถ้าเราช่วยกันลงมือทำอาจารย์คิดว่าไม่ยาก ทุกคนมีโซเชียลอยู่ในมือค่ะ ช่วยกันคือไปถามดูพ่อแม่เราสิคะ ปู่ตาตายายว่า เออ ในหมู่บ้านเรามีอะไร เครื่องจักสานอย่างเงี้ย เราก็มาเออ สามารถอะไรมีช่องมีรูมาทำผมได้ อ่า ม้วนแกนได้ ดัดได้ ทำสีได้ ได้หมด เราก็มาช่วย แล้วก็คือมาสร้างดู อาจจะไม่ได้ ไม่ได้ใช้ จริงได้ทั้งหมด แต่อะไรคะ เมื่อมันเป็นกระแสแล้ว ก็คือมันสามารถประยุกต์มาเป็นเครื่องประดับติดผมอะไรก็ได้ กระด้งจิ๋วๆนะคะ ติดผมมันก็เก๋ไก๋ แล้วก็คือสักวันหนึ่ง กระด้งอะค่ะ คือพอว่าถึงเวลาแล้วก็คือ มันก็คือมีการแทรกสลายของมัน มีมอดใจแล้วก็คือเสร็จแล้ว วันหนึ่งก็คือ ไม่เกิดภาวะโลกร้อนด้วย เหมือนเราที่ร้อนกันทุกวันนี้นะคะ แล้วก็คือน้ำท่วมประเทศชาติเพราะอะไรคะ เพราะว่าของเหล่านี้มันสิบปีไม่ย่อยสลาย แต่ต้นไม้นะคะ ต้นไม้ที่เกี่ยวกับจีอะนะ เรามาประ มาประยุกต์มาทำไปอย่างเงี้ย ใบตองใบอะไร มาทำใบไม้อย่างเงี้ย มันก็สามารถทำได้จริงๆเลย อาจารย์คิดเสมอว่า อาจารย์เห็นต้นกล้วยนะคะ ต้นกล้วย กล้วยก็คือหั่นให้หมูทานได้ อ่า ก็คือใบตองก็ทำเหนียวห่อได้ กล้วยก็คือเราทานได้ เด็กก็ทานได้ สรุปว่าตั้งต้นใช้ได้ประโยชน์อยู่ที่ความคิดค่ะ เราคิดสร้างสรรค์ เราก็ได้ความคิดที่สร้างสรรค์ ถ้าเราคิดลบ เราก็คือคิดลบ คนที่คิดลบก็คือตัวเราเองนะคะ ที่สำคัญที่สุด อาจารย์คิดว่า เรามีอะไรที่ในปมเราเหมือนเชือกเอ็นหนึ่งเส้นนะคะ จ้อไว้ จ้อไว้ จ้อไว้ตลอดเวลา คุณไม่แก้ แต่ถ้าคุณ คุณ คุณรู้จักวิธีจ้อ คุณรู้จักวิธีแก้ มันก็คลายได้นะคะ เหมือนใจคนเรานะคะ กว่าจะเปิดยอมรับอาจารย์สมพร อาจารย์สมพรโดนด่ามาเละ แต่วันหนึ่งดีวันนี้วันนี้เราก็คือภูมิใจที่สามารถว่าเราเห็นว่าอาจารย์อ่าทำผมอุปกรณ์พื้นบ้าน เอิญอาจารย์ไม่ได้เยอะหรอกค่ะ แต่เฮินมันกลับไปสู่อะไรคะ ปู่ย่าตายายเรา ความสุขค่ะ ความสุขคนอายุ เจ็ดสิบแปดสิบ นั่งกินยา เครียด แล้วมานั่งจับกลุ่มแล้วมีรายได้ก็มีความสุขนะคะ คุณหันไปรอยยิ้มของคุณคุณแม่ของคุณ คุณแม่ของคุณนั่งกินยาอยู่นอนใส่เปมเพิร์สอยู่ แต่วันหนึ่งคุณแม่ของคุณนั่งออกมา สานเสื่อ สานกระจูด สานกระด้ม หล่อไม้ไผ่ นั่งอะไร นั่งตำหมาก เขามีความสุขค่ะ ก็มีความสุขมากที่สุดเลย นั่นที่อาจารย์เห็นนะคะ สำหรับคนอื่นอาจารย์ไม่รู้ เพราะอาจารย์มีความคิดแบบนี้ อาจารย์ก็มีความสุขกับตรงนี้ค่ะ
ครับ สุดท้ายนี้จะติดต่ออาจารย์ได้ที่ไหนอย่างไรครับ
ก็ติดต่ออาจารย์ได้แต่ที่โรงเรียนเสริมสวยสมพร สาขาหนึ่ง จังหวัดพัทลุงนะคะ หรือ เฟซบุ๊ก นะคะ เฟซบุ๊ก ก็คืออาจารย์สมพร พรหมยาดุล แล้วก็คือจังหวัดพัทลุง แล้วก็คือใน TikTok แล้วก็ Instagram หลายช่องทางนะคะ ถ้าอยากจะโทร อยากจะรู้ว่าอุปกรณ์พื้นบ้าน อยากจะหาคืออาจารย์เป็นวิทยากร หรือว่าโทรมาคุยได้นะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ฝากติดตามอาจารย์สมพรด้วยนะคะ วันนี้ก็คือสำนึกบ้านเกิดตัวเอง นี่คือเป็นเมืองเก่าชัยบุรีที่อาจารย์ภูมิใจมากที่สุดในความเป็นคนพัทลุง และเป็นคนใต้ และเป็นคนจังหวัดพัทลุง นี่คือถิ่นกำเนิดของอาจารย์สมพร เมืองเขาชัยบุรี คนบุรีเคยสร้างงาน คนโบราณเคยสร้างเมือง เนี่ยแผ่นดินของพ่อ แผ่นดินของบรรพบุรุษของเรา เรามาช่วยกันสิคะ ทำไมที่มาต้องถ่ายดืนแดดร้อนตรงนี้นะคะ เพราะนี่คือจุดกำเนิดของอาจารย์สมพร อาจารย์สมพรอยากจะสร้างบ้านสร้างเมืองจากจุดเล็กๆตรงนี้นะคะ มาช่วยกันสิคะ ช่วยคนละไม้คนละมือ มันไม่เหนื่อยหรอกค่ะ ขอบคุณมากค่ะ